ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟอร์ดป้ายแดง by จ๊ะเอ๋นั่นเองค่ะ ก่อนมารับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้จ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ แล้วก็อยากทราบโปรโมชั่นรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถกันดาวกันผ่อนนะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามจ๊ะเอ๋ได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 063 ค่ะ 368 1441 นั่นเอง เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยค่ะ มาชมกันเลยนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นนะคะ Wildtrak 6 AT นั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นั่นเอง ให้กำลังแรงม้ามาที่ 170 แรงม้า แรงบิดให้มาถึง 405 นิวตันเมตรนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้ทำการแต่งเป็นชุดเหล็กนะคะ แล้วก็ดุดันไม่เกรงใจใครตรงกับคอนเซปต์ของ Ford ของเรานั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยใส่เป็นตัวที่เป็นชุดเหล็กของตัว extreme นั่นเองค่ะ ใครชื่นชอบชุดนี้นะคะ save คลิปนี้ไว้นะคะ แล้วกดเป็นรายการโปรดได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ไฟจิ๋วนะคะของเราไม่จิ๋วนะ ใครบอกว่าจิ๋วไม่จิ๋วนะคะ ค่อนข้างใหญ่นะคะ เหมาะสมกับตัวที่เป็นชิ้นงานที่เป็นชุดเหล็กอยู่แล้วนะคะ เนี่ยเป็นไฟจิ๋ว3จุดนะคะ ตัวนี้ให้มาถึง 3 จุดเลย ใครอยากเปลี่ยนสีไฟนะคะ สามารถแจ้งได้อยากได้เป็นสีขาวก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ รับรองว่าไปปะทะกับใครเนี่ยตัวนี้นะคะ รับรองไม่แพ้ใครนะคะเขาน่าจะยุบนะคะ เราไม่ยุบแน่นอนนะคะ กับชุดเหล็กชุดนี้นะคะ เป็นชุดเหล็กที่เป็นคุมโทนสีดำนะคะ แล้วก็ตีหมุดด้วย ตัวนี้เป็นหมุดหลอกนะคะ ที่เป็นตัวหมุดตัวนี้นะคะ เป็นหมุดหลอกเพื่อให้รถดูมิติและให้ความดุดันมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ ที่เป็นห่วง ตัวนี้จะเป็นห่วงลากจูงนะคะ ใช้งานได้จริงด้วยนะสำหรับห่วงลากจูงนะคะ แล้วก็ด้านล่างใส่ในส่วนของตัวกันแท้งมาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัว ลากจูงมีมาให้เหมือนเดิมนะคะ ยังคงไว้ให้อยู่นะสำหรับตัวชุดแต่ง extreme นะคะ ไฟนะคะตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นชุดนี้นะคะ ลูกค้าได้ไฟที่เป็น ไฟตัดหมอกนะคะ เป็น LED แบบนี้นะคะ มาฝั่งนี้ด้วยเป็นไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวชุด extreme นั่นเองค่ะ ด้านบนนะคะ เหมือนกันแต่งคุมโทนนะคะ ที่เป็นสีดำเงาและก็ตัดด้วยสีดำด้านนั่นเอง เป็นสกู๊ปหน้าทรง fix นั่นเองนะ ตัวนี้เป็นทรงเตี้ยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าใส่ทรงนี้ไปแล้วเวลากับการขับขี่จะดูแบบว่ามองเห็นชัดไหมชัดแน่นอนนะคะเจ๊เอ๋ทดสอบมาแล้วนะคะ แล้วก็ไฟหน้านะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นไฟหน้าเดิมเราไม่ได้ไปดัดแปลงหรือเปลี่ยนอะไรเลยนะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector LED นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวไฟ daytime running light มาให้แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานมีมาให้เรียบร้อยสำหรับรุ่นตัว Wildtrak นะไม่ว่าจะเป็นระบบ ABS EBD ESS ระบบรอมป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ คุมโทนด้วยตัวครอบไฟหน้ามาให้แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นครอบไฟหน้าแต่งเพื่อความสวยงามไม่พอนะคะแล้วยังป้องกันในส่วนของการกระแทกหรือป้องกันริ้วรอยได้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้รับกับตัวชุดแต่งที่เป็นกันชนด้านหน้าที่เป็นเหล็กของเราที่เป็น extreme นั่นเอง เป็นลายฟันเฟืองนะในส่วนของตัวคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายฟันเฟืองให้นั่นเองนะคะ ใครชื่นชอบแบบนี้นะคะ สายช่างสายอะไรเงี้ยน่าจะชื่นชอบในส่วนของตัวลายฟันเฟือง แต่ถ้าไม่ชอบอยากได้เรียบๆหรูๆพอนะคะ ไม่ต้องอลังมากก็สามารถแจ้งมาได้นะคะ มีตัวลายเรียบให้ด้วยนะคะ ขนาดมีให้เลือกหลายไซส์เลย ไม่ว่าจะเป็น 3 นิ้ว 6 นิ้ว 5.5 นะมีหมดเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ได้ทำการอัพช่วงล่างใหม่ อัปเกรดในส่วนของเซ็ตค่าของตัวช่วงล่างใหม่มาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะของเขาเนี่ยเปลี่ยนในส่วนของตัวปีกนกกันโคลงนะคะ ที่เป็นของออปชั่นนะคะ เพราะว่าคันนี้ต้องเปลี่ยนเพราะว่าเรายกหน้า 2 หลัง 2 มาให้นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวปีกนกนะคะ ที่เราเปลี่ยนแล้วนะคะ ยังเพิ่มในตัวของตัว sub tank นะคะ ตัวนี้เพิ่มเข้ามานะคะ ตัวนี้เป็นตัว sub tank สามารถปรับระดับได้ถึง 8 ระดับนั่นเองค่ะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ จากไซส์เดิม 18 up มาเป็น 20 แล้วก็ออฟสูตรด้วยออฟเซตอยู่ที่ 33โทษทีออฟเซตอยู่ที่ 44 นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นออฟลึกเนาะ แล้วก็เป็นแม็กของตัวแวมไพร์นั่นเองนะคะ ตัวซีรีส์ยางนะคะที่ใช้นะคะ ตัวนี้จะเป็นยางของตัว MT นะคะ เป็นยางลุย เหมาะกับสายลุยสายแคมป์หรืออะไรเงี้ย เหมาะกับสายลุยนะคะ แล้วก็ตัวขอบยางเนี่ยจะอยู่ที่ 33คูณ 12.5 นั่นเองนะคะ แล้วคันนี้พิเศษมากๆ เปลี่ยนในส่วนของตัวเบรกให้ด้วยนะคะ เป็นเบรกของตัว Brembo นะคะ ตัวนี้เป็นเปลี่ยนเบรกของตัว Brembo 21Z ให้นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะสามารถเลือกสีได้นะคะ ตัวเบรก Brembo แต่ลูกค้าท่านนี้เล่นแบบคุมโทนเป็นสีเทาตัดด้วยตัวหนังสือสีแดงนั่นเองค่ะ เลือกสีได้หมดเลย ใครถูกโฉลกกับสีไหนสามารถเลือกได้ ในส่วนของตัวที่เป็นตัวคาลิปเปอร์เบรกนะว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นสีไหนนั่นเองนะคะ คันนี้นะคุมโทนสีดำคุมโทนด้านบนนะคะ ตัวนี้นะคะด้านบนราวหลังคาเนี่ยเรา wrap สีเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าอยากจะติดตั้งเป็นตัวตะแกรงนะคะ ที่สามารถวางสัมภาระเพิ่มอัปเกรดได้ เพราะว่าตัวนี้นะคะ การรับน้ำหนักของเขาเนี่ยขณะรถจอดนิ่งสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 250 กิโลกรัม แต่ถ้าลูกค้าใช้งานวิ่งออกนอกเมืองออกต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะคะ การรับน้ำหนักได้อยู่ที่แค่ 80 กิโลกรัมนั่นเองนะคะ อย่าบรรทุกเยอะนะคะ แล้วก็คันนี้นะติดตั้งในส่วนของตัวกันรอยให้เรียบร้อยนะคะ รุ่นนี้นะใส่กันรอย ใครอยากได้เป็นแบบฟิล์มใสก็ได้ หรืออยากได้เป็นเบ้าแบบนี้สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ ตัวฟิล์มนะคะตัวนี้นะคะ ฟิล์มของเราเนี่ยติดตั้งเป็น 80% นั่นเองเห็นไหมว่ามันจะดำๆมืดๆนิดนึง แต่ความเข้มเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้ อยากจะได้เป็น 40 60 80 เลือกได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวฟิล์มนะ ตัวบันไดเหล็กนะคะ จากเดิมเปลี่ยนใหม่ ลูกค้าบอกว่าไหนๆก็จะสุดแล้ว แต่งให้สุดไปเลยนะคะ เปลี่ยนบันไดเหล็กใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นบันไดเหล็กของตัว Hummer นั่นเอง บันไดเหล็กเราก็มีหลายรุ่นหลายเกรดให้เลือกนะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนสามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ สามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะที่ช่องจ๊ะเอ๋นะคะ ใครอยากได้แนวการตกแต่งนะคะ มีคลิปให้ดูอีกเยอะมากนะคะ มีแบบแนวให้เลือกเยอะเลย สามารถย้อนเข้าไปดูที่หน้าช่องได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวชุดแต่งนะคะ คันนี้นะคะ ตัว ฝาถังน้ำมันก็ใส่กันรอยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูในส่วนของตัวท้ายกระบะบ้างนะคะ ตัวนี้ก็ใส่เป็นชุดเหล็กนะคะ เป็นชุดของตัว Outlander นะคะ ตัวนี้เป็นทรงนะคะ เป็นรุ่นปืนบีกันนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะสั่งให้จ๊ะเอ๋แต่งนะคะ ลูกค้าต้องแจ้งมาว่าขอเป็นทรงบีกันนะ เป็นของ Outlander นะ หรือจะเป็นของ Hummer ก็ได้นะคะ มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะด้านล่างนะคะ มาชมในส่วนของตัวช่วงล่างกันบ้าง ลืมแจ้งว่าคันนี้นะคะ ได้เซ็ตค่าโช้คอัพด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็เป็นของตัว Profender เช่นเดียวกันนะคะ เราเปลี่ยนโช้คอัพใหม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ต้องบอกว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนเป็นชุดโช้คอัพด้านหลัง เพราะว่าเราอะใส่ชุดเหล็กทั้งคันนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของการแบกรับน้ำหนักได้ดีนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนตัวโช้คอัพตัวนี้เป็นของ Profender รู้อยู่แล้วว่ามีชื่อเสียงอยู่แล้วในส่วนของตัวโช้คอัพชุดนี้นะคะ แล้วก็เบรกเนี่ยถ้าเป็นรุ่น Wildtrak เนี่ยของเราเนี่ยถ้า Ranger นะใครอยากจะใส่เป็น ตัว เบรก Brembo นะคะ Ranger จะมี 2 แบบมีเบรกแค่ดิสหน้าดัมหลัง แต่คันนี้เป็นรุ่น Wildtrak จะได้เป็นดิสทั้งหมด 4 ล้อนะคะ ก็ใส่เบรกนี่เลยนะคะ เป็นดิส4ล้อเลยที่เป็นเบรกของ Brembo ให้นะคะ ตัวนี้ใส่มาทั้งหมด 4 จานนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็น 6 pot นะ ถ้าเป็นตัวจานเบรกจะเป็นจานเบรกที่เป็น 6 pot นะคะ ที่เป็นชุดของตัวคาลิเปอร์นั่นเองนะคะ ก็ฝาท้ายกระบะที่เป็นรุ่น Wildtrak นะคะ ตัวนี้ตั้งแต่ตัวสปอร์ตเลยนะ ได้เป็นตัวผ่อนแรงมาให้เรียบร้อย เห็น slope อย่างนี้นะคะ นี่เลยเราใส่โช้คอัพเพิ่มนะคะ ตัวนี้เป็นของตัว โช้คอัพนะคะ สามารถอัปเกรดได้ใครอยากได้แบบนี้แจ้งมาได้นะคะ ติด roller ไฟฟ้า roller ไฟฟ้าก็มีหลายยี่ห้อ อยากจะได้เป็นของ Aerogard หรืออยากจะได้เป็นของตัว Hummer แจ้งมาได้เลย สามารถระบุได้เลยนะคะว่าอยากได้ยี่ห้อไหนมีให้เลือกทุกยี่ห้อเลยที่นี่สำหรับชุดแต่งนะคะ แล้วก็คันนี้นะด้านล่างเนี่ยก็จะมีพวกสปอตไลท์มีมาให้เรียบร้อยนะไม่ใช่ว่าจะมืดแบบนี้นะถ้าลูกค้าใช้งานเนี่ยไฟสปอตไลท์จะติดขึ้นนะคะ ไม่ต้องใส่ตัวผ่อนแรงแล้วมีมาให้อยู่แล้วสำหรับ Wildtrak นะคะ แล้วก็ตัวกาบครอบฝาท้ายรุ่น Wildtrak นะคะ เราคุมโทนด้วยตัวกาบครอบฝาท้ายที่เล่นสีเป็นสีดำเงานะคะ หรือใครอยากได้ดำด้านก็ได้นะ แล้วก็ตัวโลโก้เนี่ย เป็นฝาครอบที่เป็นตัวทรงเว้าเว้นโลโก้ให้ หรือใครอยากจะได้ที่เป็นแบบว่าครอบไปเลย ครอบติดตัวปิดโลโก้ไปเลย เพราะว่าไม่อยากให้เห็นโลโก้ฟอร์ดนะคะ ก็สามารถแจ้งได้นะคะ แต่ใต้โลโก้ยังมีกล้องมองหลังซ่อนอยู่นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นกล้องถอยนั่นเอง ตัวนี้นะคะจะเป็นกล้องถอยที่มองเห็นด้านหลังได้อย่างชัดเจน การส่องสว่างของตัวกล้องมองหลังเนี่ยชัดเจนมากๆเลยแม้แต่มืดสนิทก็ชัดนะคะ ตัวนี้จะโชว์ไปที่หน้าจอนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเส้นกะระยะด้านหลังให้ด้วยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะใส่ตัวที่เป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะ ตัวนี้จะเป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ ไม่ใช่สติกเกอร์ เห็นไหมเป็นตัวหนังสือแบบนี้ ตัดที่เป็นกับสีตัวรถที่เป็นสีดำเงา ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกันแบบสวยมากๆนะคะ แล้วก็ตัวกันชนท้าย ถึงบอกว่าทำไมต้องเปลี่ยนโช้คด้านหลังนะคะ เพราะว่าเราใส่ชุดเหล็กทั้งคันนะคะ ตัวนี้นี่ เป็นชุดกันชนท้ายที่เป็นของ Hummer นั่นเองนะคะ ตัวนี้สามารถอัปเกรดเป็นหัวลูกบอลได้นะ ใครที่แบบว่าจะต้องเอาไปลากเรือ ไปลากพ่วงนู่นนี่นั่นนะคะ สามารถอัพเป็นตัวหัวบอลได้นะคะ ตัวนี้ยังมีไฟส่องสว่างนะคะ ที่อยู่ส่องป้ายทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยพระเอกของเรานะคะ ท่อไอเสีย ท่อไอเสีย ตัวนี้จะเป็นท่อเดี่ยวออกคู่เขาเรียกท่อเดี่ยวออกคู่ แต่ว่าเป็นท่อออกด้านข้างนั่นเอง แต่ว่าเป็นท่อคู่นะ ออกได้จริงนะคะ ทั้งหมด 2 ข้างเลยนะคะ เป็นท่อของตัว HKS นะคะ ตัวนี้เป็นสำนักแต่งของเรา อันนี้มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะสำหรับท่อตัว HKS นั่นเองค่ะ ใครอยากติดตั้งชุดนี้อยากรู้อยากทราบราคาแจ้งมาได้เลยนะคะสำหรับตัวชุดแต่ง ทั้งคันแบบนี้สำหรับ Wildtrak นะคะ เราก็มี 2 รุ่นย่อยให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้เป็น 6AT หรืออยากได้เครื่องยนต์แรงๆ ก็เลือกซื้อเป็นตัว V6 ได้เลยนะ เครื่องยนต์ 3.0 นั่นเองค่ะ แต่ สำหรับคันนี้ที่เจรีวิวอย่างที่แจ้งไปว่าเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นั่นเองค่ะ แต่ใครบอกว่า อยากได้ราคาที่ยังไม่ถึงล้านอ่ะ เอามาแต่งแบบนี้ได้ไหม แต่งได้นะคะ แต่งได้หมดเลยไม่ว่าลูกค้าจะซื้อรุ่น XLS ก็แต่งเป็นรุ่น extreme ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ดูจบแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เจ๊หน่อยเนาะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะว่าเวลามีคลิปแปลกๆ ชุดแต่งแปลกๆ ใหม่ๆ มาอัปเดตเนี่ย จะได้ไปแจ้งเตือนที่หน้าจอของลูกค้านั่นเองค่ะ วันนี้จ๊ะเอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ